ผสมแป้งหัวเชื้อนะ อันนี้หัวเชื้อนี่เท่าไหร่ครึ่งโลเหรอโลนึง
นี่โลนึง
อันนี้คือขอโทษทีทำไมมันเป็นน้ำอย่างเงี้ย
อันนี้ใส่น้ำไว้แล้ว
อันนี้ก็คือของเหลือเมื่อวานนี้แล้วก็เติมน้ำไป ให้เหลวๆตอนนี้กำลังจะเอาหัวเชื้อผสม ของแม่ค้า นะครับ หัวเชื้อ1 กิโลนะ
กิโล
เขาผสมหัวเชื้อแป้งกล้วยทอดไว้ใช้วันนี้ผสมเท่าไหร่นะโลครึ่งเหรอฮะ
โลครึ่ง
โลครึ่ง หัวเชื้อโลครึ่งก็จะใส่ แป้งข้าวเจ้าโลครึ่ง แป้งอเนกประสงค์โลครึ่งน้ำตาลโลครึ่งนะ แต่นี่เขา ทำแบบดูการผสมไป ใช่ไหม เนี่ยร้าน ทอดกล้วย กล้วยทอดเจดา อยู่ตลาด นานานะครับ เนี่ยวิธีผสมเขาเนี่ยตะกี้เขาใส่หัวเชื้อไปแล้วโลหนึ่งใช่ไหม หัวเชื้อโลหนึ่งอันนี้ก็ใส่ แป้งอเนกประสงค์ตาดาวโลหนึ่ง และน้ำตาลทรายโลหนึ่งน้ำตาลทรายมิตรผล แล้วก็ แป้งข้าวเจ้า บางเจ้าก็ใช้แป้งข้าวเจ้าตาช้างสามเสียนนะ แต่ร้านนี้เขาใช้แป้งข้าวเจ้าตาเหรียญทองใช่ปะ
ทอง
เหรียญทองถูกกว่าไหมฮะ
ถูก30 บาท
เท่าไหร่นะ
30 บาท
อ๋อ30 บาทก็เท่ากันดิ
อะไรวะ ตายนั่นต้อง35 33 บาท
อ๋อถ้าซื้อปีกมั้งใช่ไหม เหรียญทองจะถูกกว่า
หรือลังก็ถูกลังถูกกว่า3 บาทนะ
อ๋อครับ เนี่ยพอผสมไปแล้วตะกี้
ใส่น้ำใส่น้ำ
มันมีแป้งเก่าเหลืออยู่ เขาก็เลยเติมน้ำไปเลย ทำให้แป้งมันเหลวหน่อยแล้วนี่เขาก็ เอาทุกตัวใส่เข้ามาครับ ครับตะกี้ แป้งเก่าเหลืออยู่เขาก็เติมน้ำไปให้มันเหลวๆอยู่แล้วเขาก็ใส่หัวเชื้อไปโลนึงแป้งข้าวเจ้าโลนึง แป้ง อเนกประสงค์โลนึงน้ำตาลโลนึง ใช่ไหม แล้วก็คนให้เข้ากันนะ แล้วมะพร้าวใส่ไหมฮะ
หาใส่ค่ะใส่โลนึงใส่โลนึง
ฮะ มะพร้าวโลนึง ครับ อันนี้จะผสม อีกผสมอีกครึ่งโลเลยไหม
ผมเลย
อ๋อแสดงว่า หัวเชื้อโลครึ่งใช่ไหม
โลครึ่ง
แล้วก็ทุกตัวอย่างละโลครึ่งหมดแล้วมะพร้าวโลนึง
เท้าโลนึง
อ๋อครับแล้วงาใส่เลยปะหรือว่า
ไม่งายังไม่ใส่งายังไม่ใส่
ฮะ อ๋องาไม่ใส่งาไปโรยข้างโรยตอนจะทอดใช่ไหม อันนี้คืออะไรอ่ะ
แป้งที่ผสมแล้ว
ฮะ อ๋อหัวเชื้อที่ผสมแล้ว ตะกี้ใช่ไหมผสมตะกี้เหรอ
ใช่
อ๋อ อันนี้ตะกี้ก็คือหัวเชื้อครึ่งโลใช่ไหม
แล้วครึ่งโลนี่อย่างละครึ่ง
อย่างละครึ่งทุกตัวอ๋อ ครับสรุปก็คือ ถังนี้ก็คือเป็นหัวเชื้อโลครึ่งแป้ง ข้าวเจ้าโลครึ่ง แป้งอเนกประสงค์โลครึ่งน้ำตาลโลครึ่ง แล้วเดี๋ยวเขาจะใส่มะพร้าวโลนึงครับ นี่แม่ค้านะ น้ำที่เติมเป็นน้ำเปล่านะไม่ต้องใช้น้ำปูนนะ ในหัวเชื้อไม่มีปูนอยู่แล้ว ทำแบบ ง่ายๆเลยนะฮะไม่ยากอะไรครับ ระดับมืออาชีพแล้วก็ไม่ต้อง ใช้ ไม่ต้องตวงเอาอ่ะก็คือเติมเติมไปแล้วก็คนๆแล้วก็ ดูว่าเหลวข้นยังไงก็เติมไปอีก เหลวหน่อยครับแล้วเดี๋ยวเวลาเขาจะทอดเขาก็จะปอกกล้วยไว้ เขาจะปอกกล้วยไว้แล้วก็จะเอาแป้งไปราดกล้วยทีนึงแล้วก็ใส่งานะครับแล้วก็ทอดเลย มะพร้าวโลหนึ่ง ผสมแป้งได้ที่แล้วเขาก็เติมมะพร้าว โลนึงก็ถุงนี้เลย มะพร้าวครับ อันนี้แหละแป้งก็เหนืดพอดีฮะ ครับ เรียบร้อยนะฮะเขาก็แช่ในน้ำถังน้ำแข็งนะ ครับถังน้ำแข็งกล้วยก็เริ่มจะสุกแล้ว ครับเดี๋ยวมาดูตอนทอดก่อนนะ ที่ร้าน ครับกล้วยทอดเจตานี่ตลาดนานาตลาดเช้านะครับเขาเริ่มมา ทอดตั้งแต่เช้า ครับ เริ่มทอดตั้งแต่เช้าขายไปถึงบ่ายๆนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนเขาทอดอีกทีครับ จัดการในตู้เอาน้ำแข็งมาเท น้ำแข็งเข้ามาเท
แฟนคนรวยต้องทนหน่อยเนาะ
กล้วยก็เริ่มงอมแล้วครับก็บริหารเอานะ อันนี้คืองาครับ งามาใส่ที่หลังแต่ว่าไม่ได้ใส่ไปทีเดียว เดี๋ยวน้ำร้อนเลย
เยอะมากเลยตัวเลขออกนะ
ครับเดี๋ยวดูตอนขึ้นเลยนะน้ำมันก็น้ำมันปาล์มธรรมดาครับ น้ำมันปาล์มธรรมดาเดี๋ยวดู เดี๋ยวดูตอนเอาขึ้นเลยนะฮะใส่ทีละชิ้น อันนี้แม่ค้าก็ปล่อยทอดไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เขาเตรียมทำข้าวเม่าทอด ข้าวเม่าก็คือเขาปั้นมาแล้วนะฮะ เขาปั้นมาแล้ว แล้วก็มา ชุบแป้งข้าวเจ้าหน่อยนึง แล้วเดี๋ยวเขาจะชุบแป้งนี่ครับแล้วก็ลง ชุบแป้งนี้แล้วก็ชุบเกล็ดขนมปังอีกนะ มันจะได้ดูฟองใหญ่ๆน่ากิน อันนี้ก็ปล่อยทอด คนจริง อันนี้แยกเลยใช่ปะ มันติดไหม ไม่ติดใช่ปะ เดี๋ยวคนๆไปถ้ามันติดก็แยกใช่ปะ กล้วยครับกล้วยลูกใหญ่หั่น3หั่น4ครับ มีมันด้วย คนมันไปด้วยหน่อย ช่วงนี้ครับที่เขาคนก็คือถ้ามันมีติดเขาก็จะแยกออกตอนนี้ เดี๋ยวเราดูตอนสุกเลยนะ ทอดเหลืองได้ที่แล้ว เนี่ยยังทอดไม่เสร็จลูกค้าก็ รออยู่ วางใส่ถาด แล้วก็เบาแก๊สด้วยนะฮะ อย่าลืมเบาแก๊สนะครับเพราะว่า เดี๋ยวเราจะได้ทอดอันใหม่ต่อได้เลย
ไม่ได้ดู
ก็กรองกากออก แล้วก็มากรองกากออก ก็ไม่ถึงกับหมดทีเดียวนะฮะก็ ทอดเสร็จก็ เป็น ค้าก็มารอแล้วครับนี่กระทะแรกนะครับของวัน กระทะแรกของวัน วันนี้วันอาทิตย์นะฮะ อาทิตย์ที่27 กันยายน 2563 กระทะแรก ที่การก็ เอากระดาษยัดเข้าไปในถุง
จวบก็ไม่เก็บให้นะ ว่าลืมแน่เนี่ย นั่นว่า เขาเห็นแต่
50 บาท
ลืม
ร้านที่นี่ ก็เทสแล้วครับเรื่องรสชาติ
ก็อย่างว่าครับ
แป้งกรอบกรอบแป้งทอดกล้วยกรอบแล้วก็ชุบติดแม้กล้วยสุกครับ แป้งก็ชุบติดดีแล้วก็มีความกรอบกรอบทั้งวันนะฮะแบบว่า กรอบทั้งวันครับแล้วก็ และอีกข้อหนึ่งก็คือรสชาติดีครับมีความหอม มีความรสชาติดีก็คือ มีความหวาน บางเจ้าแป้งชุบติดดีแต่ว่าเขาจะทำแบบ จืดๆนะครับ ก็คือไม่หวาน เพราะว่า ครับโอเคครับ ลูกค้าก็ต่อเนื่อง ทอดขึ้นมาก็ขายได้เรื่อยๆนะครับ โอเคครับ เตรียมทอดข้าวเม่านะครับ อันนั้นไอ้แป้งที่ชุบข้าวเม่าเขาจะทำเหลวหน่อยเขาบอกว่า ถ้าทำข้นแบบนี้มันจะชุบติดเยอะไปครับ เขาเริ่มเร่งไฟแล้ว พอข้าวเม่าที่ชุบแป้งข้าวเจ้าเนี่ยก็ เอาลงน้ำแป้งเลย มีมาซื้อเรื่อยๆ ทำไปขายไป แล้วก็ ลงนี่เลยครับ นี่เก็บขนมปังครับ ข้าวเม่านี่ลูกละ10 บาทใช่ปะ ข้าวเม่านี่ก็คือทำ ใช้กล้วยเล็บมือนางใช่ไหมเอ้ยเขาเรียกอะไรนะ กล้วยไข่ กล้วยไข่ครับ แล้วใช้ทั้งลูกเลยปะ กล้วยขาวลูกหนึ่งเลยใช่ปะ แล้วก็มาห่อข้าวเม่าครับข้าวเม่าที่ไป ไป ผัดกับ ข้าวเม่าที่เติมน้ำครับแล้วก็น้ำตาลเกลือ แล้วก็มะพร้าว ครับแล้วก็ไปผัดให้มันร้อนนะครับให้ข้าวเม่ามาดูดน้ำ แล้วก็ข้าวเม่ามาห่อ กล้วยไข่นะ แล้วก็เข้ามาชุบแป้งข้าวเจ้าครับแล้วก็มาลงน้ำแป้งนี้แต่ว่าเป็นน้ำแป้งสูตรเหลวหน่อยครับ แล้วก็มาชุบเกล็ดขนมปังครับแล้วก็ลงทอด นี้ก็ ลูกละ10 บาทนะ วิธีทำทอดข้าวเม่าทอด เอาลงเสร็จแล้วก็เดี๋ยว ก็ เดี๋ยวดู รอดูตอนเอาขึ้นเลยนะฮะ นี่ข้าวเม่าครับ ใกล้สุก เหลือง ให้ดูนะ แป้งชุบติดนะฮะ แป้งชุบติด แต่กล้วยก็โอเคก็ถ่ายตะกี้กล้วยงอมนิดนึง แต่ก็แป้งชุบติดดี ที่ข้าวเม่าที่ทอดตะกี้เห็นไหม ครับน่าทานนะฮะ ข้าวเม่าน่าทานลูกละ10 บาทเอง ครับทอดทีหนึ่งได้กี่ลูกนะ ทอดทีหนึ่งได้5 10 13 ลูกครับ หมดนี่ก็130แล้ว ลูกละ10 บาท อันนี้เขาทอดกล้วยกับมันพร้อมกันเลยนะฮะ อันนี้เป็นมัน นี่เป็นกล้วย นี่เป็นเผือก นี่เป็นเผือก ครับ กล้วยมันเผือกนี่ก็เผือก นี่ก็เผือกเขาทอดพร้อมกันเลย มา เห็นไหมฮะชิ้นสวยนะฮะ ชุบติดแป้งสวยครับรสชาติดีครับหอม อันนี้เตาที่สามเตาที่แรกกล้วย เตาที่สอง ข้าวเม่า เตาที่สามก็ข้าวเม่านะฮะ เหมือนจะทำข้าวเม่าให้เสร็จไปทีเดียวเลยแล้วก็เดี๋ยวค่อยทำกล้วยต่อครับ นี่เสร็จแล้วเขาก็เอาลงเลยมั้งน่าจะ ตอนนี้เดี๋ยวเขาจะหั่นกล้วยใหม่เดี๋ยวดูวิธีหั่นกล้วยหน่อยครับ แม่ค้าที่ชำนาญ ใส่ถุงมือนะครับ แล้วก็หั่นไปเลย ใช้มีดยาวหน่อย กล้วยก็ลูกใหญ่นิดนึงครับ หั่นด้วยความชำนาญครับหั่นสาม ไอ้กล้วยนี้เพิ่งปอกตะกี้ป่ะหรือว่าปอกมาจากบ้าน อ๋อปอกเมื่อกี้ใช่ไหม ตัดมาทีละลูกๆแล้วปอกใส่เลยใช่ป่ะ
ใช่
ฮะ
เป็นเข่งๆมางั้น
อ๋อ หมายถึงกล้วยยกกล้วยมาทั้งหวีแล้วก็แบะทีละลูกเลยใช่ป่ะ ปอกเรียบร้อยแล้วมาหั่นอย่างนี้มันจะสะดวกกว่าครับ ปอกให้เสร็จเลยแล้วก็มาหั่นทีเดียว นั้นก็ ทอดไฟไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องไปคนอะไรมาก ทีนี้ก็ขายไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็หมดแล้วก็ต้องทอดใหม่ครับ ทำงานไปเรื่อยนะฮะ ทำคนเดียวครับ เป็นอะไรที่ทำคนเดียวได้นะกล้วยทอด เขาเห็นไฟอ่อนหน่อยเขาก็เร่งไฟให้แรงขึ้นนะ เขย่าไม่ให้มันติดกัน นี่ครับเขาเพิ่งทอดกล้วยตากมาครับ กล้วยอบน้ำผึ้งนะครับ มันก็คือ กล้วยตากแหละครับกล้วยน้ำว้าตาก แล้วเอามาตัดสาม ตัดยาวๆนะ แล้วก็ชุบแป้งหัวเชื้อแต่แป้งที่เขาชุบนี่ไม่มีงาไม่มีมะพร้าวนะฮะ เขาทำอีกตัวหนึ่งครับ ก็คือ เป็นหัวเชื้อผสม แป้งข้าวเจ้า แป้งอเนกประสงค์และน้ำตาล แล้วก็เติมน้ำเลยครับ เท่านี้เลยไม่ต้องใส่มะพร้าวกับใส่งาครับแล้วมาชุบกล้วยตาก แป้งที่ดีเห็นไหมฮะว่าต้องชุบให้มิดนะฮะ ถ้าแป้งชุบไม่มิดเมื่อไหร่ กล้วยที่สัมผัสน้ำมันจะดำ แป้งที่ดีต้องชุบมิดนะฮะชุบติดอันนี้ก็คือชุบติดนะฮะเห็นไหม เนี่ยคือชุบติดนะฮะ น่าทานครับรสชาติดีครับ นี่คือกล้วยอบน้ำผึ้งนะฮะ นี่ ครับ แล้วก็นี่ทอดเขาทอดกล้วยเพิ่มอีก เตาที่สอง พอดีแวะไปทำ เห็นไหม แป้ง กล้วยชุบติดดีนะฮะ กล้วยแผ่นใหญ่แล้วก็ค่อนข้างจะสุกนิดนึง แต่ก็ชุบติด น่าทานนะฮะ ครับอันนี้ข้าวเม่าที่ทอดสองรอบ มีกล้วยมีมัน มีกล้วยมีมันมีเผือกแล้วก็มี กล้วยอบน้ำผึ้งทอด ครับ แล้วก็มีข้าวเม่า สินค้ามีอยู่5ตัวนะ อันนี้ก็คือเป็น บางครั้งก็เข้าย่างมันญี่ปุ่นบ้างครับ มันญี่ปุ่นแล้วก็บางทีก็ย่างกล้วยบ้าง ก็ทำหลายอย่างครับจะได้ยอดขายเพิ่มขึ้นนะฮะ เดี๋ยวถ่ายดูการจัดร้านเขา เห็นไหม อันนี้รางน้ำแข็งอยู่ตรงนี้ รางน้ำแข็งอยู่ตรงนี้แล้วก็นี่เป็นซุ้ม ใช่ไหม แล้วก็ทอด แล้วก็มีย่างบ้าง แล้วก็มีเตาอยู่ข้างนั้นนะการจัดร้านฮะทำให้ มีสินค้าหลายอย่างนะครับหลายตัว เพิ่มยอดขายนะครับเพราะว่าตรงนี้ก็มีคนพลุกพล่านอยู่แล้วก็ราคาที่ก็ค่อนข้างสูงหน่อยครับ ก็จำเป็นที่จะต้องขายเพิ่มยอดให้ได้มากที่สุด นี่ก็ทอดกล้วยอยู่ ไปดูเขาทอดกล้วยนะ ทอดต่อเนื่องเลยนะกระทะไม่ได้หยุด ใส่ทีละชิ้นแล้วกล้วยจะออกมาสวยนะครับ แต่ถ้าไปตามงานกฐินงานอะไรที่ทอดเยอะๆแล้วก็ เอามือโรยเลยครับ <laughs> ครับ